ความเชื่อ ผู้ล้มเหลว คิดว่าความสำเร็จเป็นเรื่องของโชค จึงทำกิจเหมือนกับพนันเสี่ยงดวงไปวันๆ การพนันคือกิจกรรมที่มีสถิติของโอกาสเสียมากกว่าได้ จึงเสียแล้วเสียอีก ผู้ประสบความสำเร็จเชื่อว่า ความสำเร็จเป็นผลของการทำงานหนักด้วยความชาญฉลาด การลงมือทำจริงด้วยปัญญา เป็นสิ่งที่มีโอกาสได้มากกว่าเสีย จึงได้สิ่งที่ควรได้โดยลำดับ และขยายผลได้อย่างต่อเนื่อง ผู้บริสุทธิ์หลุดพ้น เชื่อว่าความสำเร็จเป็นผลของการประกอบถูกส่วน จึงเพลิดเพลินกับการผสมส่วนแห่งความสำเร็จ ความสำเร็จของเขาจึงเครียดน้อยและเบิกบานมาก